สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับผม หลายวันแล้วไม่ได้เจอกันนอกก็วันนี้นะเดี๋ยวคือต้องบอกอีกก่อนว่า ช่วงนี้นะครับช่วงที่ผ่านมาบักกี่วันเนี่ยผมตอนนี้ผมกำลังกลับมาจากไปเที่ยวอีสานนะครับไม่ใช่ไปเที่ยวเราไปทำภารกิจเนาะ ก็มีทริปอีสานนะครับซึ่งก็ไปอยู่ประมาณห้าคืนนะครับไปกับหมู่คณะซึ่งลูกศิษย์เนี่ยได้จัดแจงเรื่องการเดินทางเนาะก็เหมารถตู้อย่างกันไปนะแล้วก็ ผมได้ทำ วัตถุมงคลไปตัวนะครับ ก็คร่าวๆคือหลักๆเนี่ยเราเดินทางไปไปเส้นเพชรบูรณ์นะครับจากเชียงใหม่เนาะพอดีมันมีทางแวะทางผ่านก็คืออ่าเป็นวัดพระอย่างพ้นหองท้าวเวสสุวรรณนี่ไงท้าวเวสสุวรรณลอยฟ้านะครับแล้วก็ เราก็ได้ไปกราบแล้วก็ขอพลังงานอะไรอย่างต่างๆ แล้วก็ไปวัดผาซ่อนแก้วนะครับผาซ่อนแก้วซึ่งในรอบนี้ผมต้องบอกก่อนว่าผมได้นำวัตถุมงคลเนี่ย ไปตุยนะครับซึ่งได้สร้างเป็นตะกรุดนาคเกี้ยวนะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะอู้ในกลางๆคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะคร่าวๆก่อนว่าทริปนี้เขาไปไหนพ่องเนาะ ก็เดินทางไปผาซ่อนแก้วเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ไปแวะอยู่ถ้ำหนึ่งซึ่งเป็นวัดนะครับแล้วก็มันเป็นคล้ายๆว่า เอ่อเป็นถ้ำมีน้ำด้วยนะแล้วสัมผัสได้ถึงพลังงานที่เกี่ยวข้องกับพลังงานที่เกี่ยวความเชื่อด้านพญานาคอย่างนี้นะก็เลยได้นำวัตถุมงคลที่เป็นตะกรุดนาคเกี้ยวเนี่ยไปปลุกเสกนะครับไปขอพลังงานนะครับความจริงวิชาสายล้านนาเนี่ยมันมันสำเร็จตั้งแต่เราจานตะกรุดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ อาจารย์ผู้สร้างก็ สามารถเสกแล้วก็สำเร็จได้เลยแต่ว่า รอบนี้มันดีอย่างก็คือเราได้นำวัตถุมงคลต่างๆเนี่ย ไปขอพลังงานในสถานที่ที่มีความเชื่อ ว่ามี พลังงานด้าน ของพญานาคอย่างต่างๆนะครับก็ได้ไปเสกเนาะ เสร็จเรียบร้อยเนี่ย ผมก็เดินทางไป วัดครูบาอาจารย์นะครับที่ขอนแก่นนั่นก็คือหลวงพ่อไฉนฉันทะสาโลนะครับวัดบเดียวนี้เป็นวัดอย่างวัดคุณากรกะเอาวัดสังฆปีดีเนาะวัดสังฆปีดีซึ่งเป็นวัดปัจจุบันของหลวงพ่อท่านแล้วก็ได้ข่าวได้ทราบข่าวว่าท่านอาพาธนะครับไม่ค่อยสบายเท่าใดก็ได้ไปกราบขอบารมีเปิ้ลนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวไปดูในคลิปว่าเฮา มีบรรยากาศในการเดินทางอย่างไรกันพ้องแล้วก็เดี๋ยวในคลิปก็จะมาเล่าแล้วก็เปิดจองวัตถุมงคลที่เรียกว่าตะกรุดพญานาคเกี้ยวนะครับผมไปดูในคลิปเลยครับ นั่นแหละครับก็เดี๋ยวบอกรายละเอียดนิดนึงว่าตะกรุดทั้งที่สร้างนะมีอยู่สองเนื้อนะมีอยู่สองเนื้อก็คือเนื้อเงินนะครับเป็นเงินแท้ซึ่ง ถ้าจะมาพิจน่าจะมีคนจองเต็มไปแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็จะเหลือแต่ตะกรุดที่เป็นเนื้อทองแดงนะครับซึ่งก็ บูชาครูในราคาที่สามารถจับต้องได้แล้วก็ช่วงนี้ก็มีส่งฟรีตัวนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างนะครับมันจะเป็นประมาณนี้นะ ตะกรุดจะอยู่ด้านในนะครับเดี๋ยวอาจจะใส่อ่า insert รูปลงไปตัวเนาะ insert รูปลงไปในคลิปตัวก็ ตะกรุดจะเป็นเนื้อเงินแท้แล้วก็ อ่าบรรจุใน พอดีผมไปจ้างช่างให้เปิ้นเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำไว้นะครับผมสวยงามเป็นสีชมพูสำหรับเนื้อเงินแล้วก็ สำหรับเนื้อธรรมดาเนื้อทองแดงนี่ก็ จะเป็น สีสีสีใสนะครับเป็นตะกรุดสีใสนะ นะครับผม ก็ตอนนี้เนื้อทองแดงยังเหลือให้บูชาค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เพราะฉะนั้น เอฟ ซี ช่องเฮานะครับหรือว่าท่านที่ติดตามการทำจะสร้างวัตถุมงคลของผมมาโดยตลอดก็สามารถเข้าไปจองได้ในเพจก็ได้นะครับหรือว่าใน ไลน์ หรือในช่องทางที่ท่านเคยติดต่อผมมานะ ก็อิทธิคุณนะครับเรียกว่าอิทธิคุณก็ส่งผลเรื่องช่วยในเรื่องของความรักนะครับผมความรักหน้าที่การงานแล้วก็โชคลาภนะครับหรือจะเอาไปอธิษฐานค้าขายเป็นเสน่ห์เมตตามหานิยมหรือจะเอาไปเจรจาธุรกิจก็ได้นะครับ ก็ ไปจองในในเพจนะครับแล้วก็ สำหรับการไปครั้งนี้เนี่ย ก็มี ตั้งใจว่าจะไปหลายที่มากๆนะครับเดี๋ยวผมเล่าในในในคลิปนี้ให้ฟังเลยว่าตอนแรกเรา เดินทางนะครับเดินทางวัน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 แรกวันที่หนึ่งเนี่ยเดินทางก็ ออกเดินทางกลางคืนนะครับแล้วก็ไปสว่างที่ผาผาซ่อนแก้วพอดีเนาะที่เพชรบูรณ์นะครับก็ไป วัดอย่างที่บอกในต้นคลิปก็คือไปวัดท้าวเวสสุวรรณลอยฟ้าแล้วก็ไปผาซ่อนแก้วแล้วแหมวัดหนึ่งอ่ะผมชื่อจำชื่อมาได้ว่าเป็น ภูถ้ำน้ำหรืออะไรอย่างสักอย่างเนี่ยวัดถ้ำ วัดภูถ้ำน้ำอะไรอย่างสักอย่างเนี่ย เป็นพลังงานที่ดีมากนะครับซึ่งมีนิมิตหมายหลายอย่างนะครับที่เราเอาตะกรุดไปเสกจุดนี้แล้ว ฮู้ได้เลยว่าเป็นพลังงานที่ดีแล้วก็สำเร็จแน่นอนนะครับมีบางอย่างก็บ่สามารถจะอู้ได้เนาะแต่ว่า อ่าฮู้ไว้เลยว่าจุดที่ผมไปเสกนี่พลังงานดีมากนะครับเพราะว่าบางคนก็เชื่อบางคนก็บ่เชื่อเดี๋ยวมันจะเกิดดราม่าขึ้นได้อย่างนี้นะ และเสร็จเรียบร้อยก็เดินทางออกจาก เพชรบูรณ์เดินทางต่อไปจังหวัดขอนแก่นนะครับเพื่อไปกราบครูบาอาจารย์แต่พอพอไปถึงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเย็นแล้วนะครับเลยก็ได้เจอหลวงพ่อแค่แป๊บเดียวเนาะ ก็เลยกลับเข้าที่พักนะครับในตัวขอนแก่น ตกแหมวันมาก็กลับมากราบเปิ้นได้รับเมตตาจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงพ่อชนัยชันทสโลนะครับได้เป่าหัวเป่ากระหม่อมแล้วก็พรมน้ำมนต์ให้ลูกศิษย์แล้วก็คณะที่ไปนะครับเสร็จเรียบร้อยผมก็ออกเดินทางไปที่จังหวัดบึงกาฬนะครับเดินทางยาวเลยทีนี้ ไปที่บึงกาฬจุดแรกจะไปขึ้นที่ถ้ำนาคีนะครับแต่ว่าในช่วงนี้เปิ้นบอกว่าเจ้าหน้าที่เปิ้นบอกว่าเปิ้นปิดปรับปรุงเนาะมันน่าจะเข้าหน้าฝนด้วยแหละเปิ้นก็เลยแบบยังยังบ่สามารถจะขึ้นได้เพราะเปิ้นปิดปรับปรุงหนึ่งเดือนนะครับก็เลยปากันออกมาแล้วก็ มาแวะที่ถ้ำ นะจำชื่อบ่ได้ครับละแต่ว่าในคลิปน่าจะมีอินเสิร์ตอยู่ เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ ก็ขึ้นไปนะครับบนเขาซึ่งบันไดขึ้นนี่ถ้าจะมาผิดจะประมาณสี่ร้อยห้าสิบขั้นนะครับก็เดินขึ้นไปบนเขาแล้วไปเจอจุดที่เปิ้นประดิษฐานพระพุทธรูปแล้วก็ ก็เลยชวนคณะลูกศิษย์เนี่ยสวดมนต์เนาะสวดมนต์แล้วก็ได้สวดธรรมจักรตัวเองแล้วก็ เอาน้อมเอาบุญกุศลตรงนี้นะแผ่บุญให้ องค์พญานาคแล้วก็ตลอดจนถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่รักษายังวัดแห่งนี้นะครับแล้วขอขอน้อมบารมีเหล่านี้ขอเปิ้นมาช่วยนำพลังงานดีมาเสกในวัตถุมงคลตัวเองนะครับ เสร็จเรียบร้อยลงมาจากวัดนั้นน่ะก็เดินทางไปที่ วัดชัยมงคลนะครับซึ่งจุดนี้ น่าจะเป็นไฮไลท์หลักๆเพราะว่า เป็นความตั้งใจตั้งแต่แรกแล้วว่า รู้สึกรับรู้ได้ถึงพลังงานที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะ ก็เลยเอาวัตถุมงคลที่เป็นเกี่ยวกับพญานาคเนี่ยไปเสกที่นี่นะครับ ก็เริ่มจากที่ผมเข้าไปเนี่ยเอาไปกราบไหว้พระอย่างก่อนก่อนที่จะขึ้นไปหาพญานาคเนาะ ก็ไปถึงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ได้กราบพระบูชาพระรัตนตรัยเสร็จเรียบร้อยก็สวดธรรมจักรนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยดีมากพอพอเราเริ่มเริ่มสวดมนต์แล้วก็องค์การชุมนุมเทวดาอย่างเนี้ยก็มีลมมาค่อนข้างที่จะแปลกประหลาดเป็นลมที่มีมวลมีมวลแบบมีพลังงานนะครับมีลมค่อนข้างที่จะรุนแรงมากๆแล้วก็เขาก็สวดไปเรื่อยๆเนาะจนถึงธรรมจักร กลางๆค่อนๆที่จะจบธรรมจักรมีฝนโปรยปลายลงมานะครับซึ่งตั้งแต่แรกเนี่ยมันมีวี่แววว่าฝนจะตกแต่จู่ๆฝนก็ตกลงมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็สวดโดยกับผมก็ตั้งใจแล้วว่าต่อให้ฝนจะตกเยอะแค่ไหน ผมก็จะสวดจนกว่ามันจะจบเพื่อแผ่บุญบารมีแล้วก็ แผ่เอาเอาหมายความว่าเอาอานิสงส์ตรงนี้นะแผ่ไปให้ องค์ปู่ปู่ดำกับย่าคำซึ่งเป็นพญานาคที่รักษาอยู่ยังวัดชัยมงคลนี่นะก็เลยสวดจนจบนะครับซึ่งซึ่งก็มีฝนโปรยปลายลงมาแต่ก็ไม่ได้หนักหนาสาหัสเกินกว่า วิสัยที่เราจะทำได้เนาะก็ทำจนจบนะครับ ซึ่งวัดนี้รู้สึกว่าพลังงานดีมากเพราะว่าหลังจากทำเสร็จปุ๊บฝนก็หยุดนะครับแล้วก็แดดออกเลยเป็นนิมิตหมายดีๆอันที่ดีมากๆเลยก็ สัมผัสได้ถึงพลังงานที่ค่อนข้างที่จะเยอะ เฮาก็ แต่ใจผมอะ คือบ่ได้อู้กับใครแต่ว่ารู้สึกแล้วว่าความจริงแล้ว มันสำเร็จจุดนี้แล้วนะ หมายความว่าตะกรุดจุดนี้สามารถรับพลังได้เต็มที่นะจุดนี้มากๆเลยนะครับ แต่ก็เงียบไว้นะครับเฮาก็ ในขณะที่ทำก็มีอ่า เพิ่นฮ้องว่านักท่องเที่ยวที่มากราบไหว้เนาะญาติโยมมากราบไหว้ก็สนใจว่าทำอะไรอย่างกันเพิ่นก็ได้คอนแทคในช่องทางออนไลน์แล้วก็ได้ติดต่อในการเช่าบูชาไปตัวเองนะครับ เรียบร้อยตัวเข็มวันมานี่ไปไหนอ่ะ อ๋อ เราขึ้น ถ้ำนาคานะครับซึ่งเป็นการเดินทาง ที่ค่อนข้างที่จะสูงชันแล้วก็ยาวนานนะครับก็ ถามว่าเหน็ดเหนื่อยก็ก็สนุกดีผมว่าเพราะว่าความจริงแล้วช่องเขาเป็นช่องที่ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการเข้าป่าปีนเขาอยู่แล้วเข้าถ้ำอยู่แล้วเนาะก็ไม่ได้มีความคิดที่ว่ามันจะเหนื่อยอย่างมากมายนะครับแต่สนุกดีนะฮะแล้วก็มีฝนตกมาเป็นระยะระยะนะครับก็ได้ขึ้นไป ได้ขึ้นไปก็ไกด์กับปาไปแต่ละจุดนะครับที่เป็นจุดที่อ่าเป็นเปิ้นมีความเชื่อว่าเป็นจุดที่อ่าอยู่ของพลังงานพญานาคเราก็นำวัตถุมงคลเนี่ยครับไปเสกแต่ละจุดละจุดละจุดนะ ก็ได้รับพลังงานที่ดีค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับเดี๋ยวคงจะมีภาพอินเสิร์ตลงไปในคลิปตัวเองนะครับ พอลงจากถ้ำนาคานี่ก็คงไปไหนไม่ได้แล้วแหละเพราะว่า <laughs> มันก็มันก็ยาวนานนะครับถือว่ายาวนานพอสมควรเพราะว่ามันมันสูงมันชันเนาะแล้วเราไปเป็นหมู่คณะเราก็ต้องรอคนอื่นตัวเองนะครับ
การเดินทางของข้าพเจ้า
ขอให้การเดินทาง
ตกแห่งวันมาเราก็เดินทางไปที่คำชะโนดนะครับซึ่งก็ได้ บูชาบายสีอย่างไปถวายเนาะแล้วก็นำวัตถุมงคลไปขอบารมีขอพลังงานที่คำชะโนดตัวนะครับก็ถือว่าใครที่ได้ตะกรุดหรือว่าวัตถุมงคลชุดนี้ไปนี่ถือว่า ได้พลังงานที่ดีแล้วก็บ่ควรจะพลาดนะครับความจริงมันมีอินด้วยนะแต่ว่าอันนี้ยังมาออกนะครับอันนี้ไปเสกพร้อมกันนะแต่ว่าคงยังมาออกนะเดี๋ยวออกตะกรุดอันนี้ก่อนตะกรุดอันหนักเกี่ยวก่อนนะครับ เสร็จเรียบร้อยออกจากคำชะโนดไปเราเดินทางไปที่วัด ผมจำชื่อไม่ได้ แต่วัดเป็นเกี่ยวกับพญานาคเป็นวัดเก่าที่เป็นเมืองโบราณมีก้อนอิฐมีอย่างต่างๆเขาก็ไปขอ พญานาคเป็นบ่อบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ซึ่งมีความเชื่อว่ามีฌานบารมีของพญานาคอยู่ในนั้นนะครับผมก็ได้นำ วัตถุมงคลเนี่ยไปขอพลังงานโอ้ถือว่าได้หลายที่มากๆเกือบสิบที่นะครับ ไปจบที่วัด ดงหนองตาลซึ่ง ก็เป็นวัดที่มีความเชื่อว่าเป็นพลังงานที่ที่ค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรในด้านพญานาคแล้วก็ มีจุดเด่นคือว่าเรื่องความรักนะครับนั่นก็มันก็เลยจะทำให้ ตรงกับคอนเซปต์เราก็คือ เป็นตะกรุดนาคเกี้ยวแล้วก็ส่งผลเรื่องความรักเมตตามหานิยมแล้วก็โชคลาภนะครับ ก็ดีมากๆเลยได้รับพลังงานที่ดีก็ได้ไปสวดมนต์ที่ วัด ดงหนองตาลนะครับแล้วก็แผ่บุญแผ่เมตตาแผ่บารมีให้ พญานาคแล้วก็ฌานบารมีแล้วก็ ตลอดจนถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าสิ่งที่อยู่ในนั้นนะ ก็สำเร็จ ด้วยดีนะครับสำเร็จค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบนะครับผม นั่นแหละครับก็เป็นทริปที่ค่อนข้างที่จะสมบุกสมบันนะครับแทบแทบจะไม่ได้พักกันเลยก็เดินทางแล้วก็ไปสวดมนต์เดินทางสวดมนต์ปีนเขาลุยป่าทุกอย่างแต่ก็ทำให้สำเร็จเพราะว่า เราก็อยากจะให้คนที่ได้รับวัตถุมงคลไปใช้เนี่ย ได้ได้แบบของที่ดีที่สุดนะครับผมเพราะฉะนั้นใครอยากสั่งจองก็เข้าไปบ่ต้องจองแล้วเพราะว่าตอนนี้สำเร็จแล้วสามารถเช่าบูชาไปใช้งานได้เลยนะครับ สร้างอยู่ไม่ถึงร้อยชิ้นนะ โดยเฉพาะเนื้อเงินนี่สร้างแค่ หลักบากี่ซิปนะครับแล้วก็หมดไปแล้วตัว ตอนนี้เหลือเนื้อเนื้อทองแดงประมาณสัก ห้าหกสิบชิ้นนะครับห้าหกสิบคู่เพราะฉะนั้นใครสนใจก็ไปจองได้นะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณที่ติดตาม คลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามตัวเองนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวมาดูว่าคลิปหน้าเราจะไปไหนกันต่อนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายนะครับ